มาทำอะไรกับจี
น้ำปิงสอนมา
คิวครับ
ครับผมก็วันนี้มาเอ่อรับรางวัลครับจาก
อืม
จี คิว ครับผมใช่รางวัล Rising Star ครับ
ดาวรุ่งเลย
ครับผม
ในเรื่องแง่ของผลงานกระแสเรา
ครับผมใช่ก็ขอบคุณทาง จี คิว มากๆครับที่ที่เอ็นดูเก่งฮะแล้วก็แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่า ให้การชื่นชมในในตัวเราในผลงานของเรา แล้วก็
อืม
เอ่อดีใจที่ อ่าได้รับรางวัลวันนี้ครับเพราะว่าปีก่อนเนี่ยก็มาร่วมแสดงความยินดี
อืม
กับพี่เจฟใช่ปีนี้ก็เก่งก็มารับรางวัลก็ดีใจมาก
น้ำปิงล่ะครับ
วันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เก่งครับ เพราะว่าทาง จี คิว ก็ เอิ่มขอมาเองเลยว่าอยากให้เรามาอยู่ใน
อืม
moment สำคัญของของพี่ของเราในวันนี้ครับ ก็ก็เลยเคลียร์คิวเคลียร์ตารางทุกอย่างเลยเพื่อให้มาวันนี้ได้ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในคนที่จะร่วม celebrate ไปกับเขาอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็เชื่อว่าผลงานของเขาที่เกิดขึ้นในปีนี้ที่มีร่วมกับเราแล้วก็ผลงานเดี่ยวของเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นองค์ประกอบภาพรวมที่เขาตั้งใจมาตลอดทั้งปี แล้วก็เหมาะสมกับรางวัล Rising Star มากๆครับ
มีคำพูดอะไรที่จะบอกเขาไหมคะ ภูมิใจในตัวเขา
จริงๆบอกมาตลอดอยู่แล้วครับว่าว่าภูมิใจ
ไม่แต่บอกวันนี้ได้นะ
เออพี่ไม่ได้นี่นะค่ะ
เออพี่ๆเขาไม่ได้ไม่ได้ยินด้วยนะ
ก็
เออ
ภูมิใจในตัวพี่เก่งครับเสมอมาแล้วก็รู้สึกว่าวันนี้มันเป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นของเก่งน้ำปิงที่มาด้วยกัน วันนี้เราก็เลยอยากมาแสดงความยินดีด้วยกัน แล้วก็เลยอยากบอกว่าที่ทำทุกวันนี้นี่คือแบบว่าเก่งมากแล้วนะครับ ไม่ต้องเก่งไปกว่านี้ก็ภูมิใจมากแล้ว
อืม เก่งสมชื่อไหมคะน้ำปิง
แล้ว ใช่เก่งเกินชื่ออีกครับ
เก่งเกินชื่อ
เพราะว่านี่เรายังไม่เห็นเขาในร่างอเล็กทิมเลย
เออ
เออ
ไม่ไงเมื่อกี้
ถ้าได้เห็นเนี่ยจะเก่งเกินอธิบายไปอีก
อันนี้
อย่างเมื่อกี้น้ำปิงบอกว่าเขาเก่งเขาเก่งยังไงบ้างในสายตาเราพี่คนนี้
อันนี้เราจะไม่เชื่อ
เขาเก่งยังไงบ้างนะครับ ก็มีเขาเก่งหลายอย่างครับ เขาก็มี อ้อนเก่งบ้าง แสดงเก่งบ้า
เออ
ง หมายถึง acting นะครับ
acting ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ มีหลายอย่างที่เขาเก่งครับ ร้องเพลงก็เก่ง รู้สึกว่าพี่เราเป็นคนที่แบบว่า ครบเครื่องมากๆ แบบทุกคนที่เจอเขาก็จะบอกว่าเก่งสมชื่ออะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบ
ดูแลเราเก่ง
มันจริงนะอะไรเงี้ย ดูแลเก่งไหมครับ
ฮะดูแลเก่งเก่งน้ำปิงครับ
ไม่น้ำปิงต้องดูน้ำปิงต้องดูแลเก่งเออ
โอ้
ดูแลเก่ง
น้ำปิงต้องดูแลเก่ง
เออหนู หนูดูแลเก่งไหมลูก
เก่งดูแลเก่งเก่งดูแลได้
เออ
อยากให้เขาเก่งด้านอื่นไหมคะ
แต่
มีด้านอะไรที่อยากให้เขาเก่งเป็นพิเศษไหม
เพิ่มเติมเพิ่มเติม
อืม
ด้านที่เก่งกว่านี้เหรอครับ
อยากเขา upskill ด้านอะไรเพื่อเราไหมคะ
อยากให้เขา up skill ในเรื่องของความแพรวๆครับ
อ่า
โอ้ยเอาทุกวันนี้ไม่แพรวพราวอยู่เหรอลูก
ยังนะครับ ยังไม่แตะมาตรฐานของเราเพราะว่ามาตรฐานเราค่อนข้างสูง
เออ
โอ้ย
เออ
อ่ะเราโชว์หน่อยสิลูกเก่งเราโชว์สิว่าเราเรา
อ่า
ฮะ
เออว่าความแพรวพราวของเรา
เออ
จริงๆถ้าพูดออกมาเนี่ย มันอาจจะ อาจจะทำไม่ได้เป็นเน้นการกระทำมากกว่า
อ่
โอ
อาทิ
า
้อาทิเช่น
อะไรนะครับ
อาทิ
อาทิเช่น บางที เราก็ต้อง take care เขามากขึ้นอะไรแบบนี้
เนอะ
คือไม่สะดวกทำในที่สาธารณะว่างั้น
ก็รอดู
อะไรนะครับ
ไม่สะดวกทำในที่สาธารณะ
จริงๆก็จริงๆก็สะดวกบ้างเป็นบางโอกาสฮะใช่ครับผมแต่ส่วนมากเป็นโอกาสปิดครับ
อ่า แล้วเราจะสามารถ
โอกาสปิดไม่โอกาสเปิด
ใช่
เดี๋ยวนะ
ใช
เราจะสามารถ
โอกาส
่
up skill ให้น้องได้ไหมเพราะน้องบอกว่าเราอยากให้เราแพรวๆ
ครับ
เออเนี่ยความแพรวๆของเรา
ขึ้นพี่เก่ง
ได้เดี๋ยวเก่งไปฝึกฝนละกัน
เออ
ครับผม
แล้วส่วนตัวพี่เก่ง
เพราะอย่างเมื่อเพราะอย่างเมื่อเช้าอ่ะพี่เก่งเขาพูดว่าเขาจะทำกิริยาเนี้ยแก่คนที่รักเออน้ำปิงได้เห็นไหมว่ากิริยาไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วคนอื่นเขาไม่เห็นแต่เขาทำให้คนที่เขารักเห็น
ครับ พูดได้ไหมครับ
ลองพูดมาเดี๋ยวพี่ตัดสินให้
ลองพูดลองพูดเดี๋ยวพี่ช่วยพิจารณา
ลองพูดมาก่อนลองพูดมาก่อน
น้ำมิงว่าที่เห็นล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เหมือนบางทีเขา เขาจะ มีการกางอาณาเขตมีการแบบว่าวางสายสิญจน์ของเขา
อืม
ผ่านการกระทำ
ยังไงยัง
อ๋อ
อืม
ไง
ยังไงอะ ยังไงอ่ะ
อาอาจจะประมาณนั้น
ยังไงอ่ะพี่เก่ง
แสดงความเป็นเจ้าของเหรอ
<laughs> แค่มีคนเดินผ่านน้ำมิงก็ไข่เดินผ่าน
อ่า
แล้วในในตอนนั้นใน moment นั้นเราไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่ามันว่าเขาทำเพื่ออะไรหรือเราคิดว่าเอ้ยหรือว่านั่งตรงตรงขอบเก้าอี้แล้วมันเจ็บหรือเปล่าหรืออะไรอะไรเงี้ยเขาก็มานั่งแล้วเราก็เลยแบบงงไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งมาเห็นคลิปแล้วแบบทุกคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยในจังหวะที่พี่เก่งเปลี่ยนที่มานั่งกับเราเนี่ย มันเป็นจังหวะที่เหมือนเขาหันไปเห็นคนเดินมาพอดีแล้วเหมือนแบบอยู่ดีๆเขาก็แบบ ถอยหลังมานั่งกับเราอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันเหมือนซีนหนังมากซึ่งปกติเขาเขาไม่เป็นอย่างนี้
อันนี้ เป็นในส่วนของความหึง
อ่ะ
ครับ
หวง
เราต้องชี้แจงเลยลูกว่ายังไง
ไม่ คือ ตอนนั้นเนี่ย
อืม
เราเมื่อยพอดี
อ๋อตั้งนานคือไม่เมื่อยก่อนอันนี้ไม่ได้เมื่อยเลย
ครับจังหวะนั้นอ่ะเราเมื่อยพอดีฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบเราก็มองหาแบบมองหาที่นั่งไม่มีอะไรแบบนี้ก็ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นก็นั่งนั่งตักน้องก็ได้
อ่าพี่
โอ้
พี่ไม่ได้ติดพี่ไม่พี่ไม่ได้ติดตรงนั้นพี่ติดตรงที่ว่าเขาบอกว่าเราชอบสร้างอาณาเขตแสดงความเป็นเจ้าของ
ครับ
อืม
เพราะอะไร
เพราะผมดู จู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 สึไคเซน
อะไรนะ
อะไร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 
เอออะไรนะจุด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 
อะไรอะไร
จูจูสึไคเซน
จุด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 
กลางอาณาเขตไงจูจูสึไคเซน
อ่า
เออแปลว่าพี่เก่งยอมรับ
ใช่ครับ อะไรนะฮะ
ว่าเราเป็น
ว่าเราชอบ
พวกกลางอาณาเขต
ว่าเราชอบสร้างสร้างสายสิญจน์
ไม่บางทีผมก็แค่อยากอยากลองวิชาบ้างอ่า
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วนะ
อะไรนะฮะ
ซีรีส์มันจบไปนานแล้วเพิ่งมาลอง
เดี๋ยวมีตอนพิเศษฮะ
อ๋อ
ก็เลยก็เลยต้องต้องคีปสิ่งนี้ไว้อยู่
แปลว่าตอนพิเศษคือจะมีการกางอาณาเขตมากกว่านี้
ก็ต้องรอดูครับรอดู
ซึ่
<laughs>
อย่ามาหลอกถามนะ
งซึ่งเรา ไม่ซึ่งน้ำปิงกำลังคิดว่ามันมีเหรอวะ <laughs> มันมีไหมน้ำปิงในบทที่เราอ่านมาคร่าวๆไอ้ที่กาอาณาเขตเนี่ย
เออ
ครับ
ที่เขาบอกว่าเขาลองวิชาเขาอยู่
อ่าเท่าที่อ่านดูก็ เหมือนจะหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่มี ไม่มีเลย
เหมือนจะพูดไม่ได้
ไม่น้ำน้ำไม่น้ำปิงว่าหลักๆมันมัน ไม่ต้องซีรีส์มากหรอกมันก็เป็นที่เขาเองนั่นแหละบางทีใช่
ครับ
ไม่เพราะว่าเพราะอีกเรื่องนึงเขาบอกว่าเวลาเขางองแงเขาจะงองแงใส่เรา อธิบายดีพี่เก่งงองแงไงเพราะเราไม่ค่อยได้เห็นเพราะบุคลิกเขาจะดูแบบว่า
มือเป็นไร
คูลๆเท่ๆ
เออ
ไอ้กระมือติดอะไรกัน
มือเป็นไรอ่ะ
เก่ง
อ๋อโชว์นาฬิกาครับ
อ๋อ อ่ะไม่งั้นค้างไว้ลูก
โอ้ โชว์นาฬิกาแก้เขินอีก
เออ อาจจะพี่อธิบายความงองแงของพี่เก่งเป็นยังไง
งองแงของเขาเหรอครับก็จะเป็น feel แบบว่า ทำอะไรก็จะมีความแบบหันมาหาหันมาวอแวมาแบบว่าบ่นอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบว่าพยายามบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรเงี้ยครับก็
ครับ
ก็เลย ให้กำลังใจเขาตลอดแล้วก็ ดีใจครับที่เขามองเราเป็น safe zone แล้วก็แบบว่า จริงๆไม่คิดว่าเขาจะให้สัมภาษณ์แบบนั้นเพราะว่า
อ่า
พอเราได้ฟังเราก็อืมแปลกๆเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราห่างกันพอดีเราเลยไม่ได้ ไม่ได้แน่ใจว่าเขาจะตอบสัมภาษณ์อะไรเพราะว่าเขาไปทัวร์ในใน part ของเขาไงครับแต่ว่าก็ดีใจที่เขา
แต่เขาบอกว่าเราก็ไปเฝ้าถึงห้องเต้นห้องซ้อมตรงซ้อมเต้นนะ ยิงจอยชอบไหมชอบ
มา
แม่เป็นแม่ฝากถามพี่ติด
ไม่ฟังก่อน
เออ เอาเป็นไงอะทำไมถึงไม่ซ้อมเต้นอะ
ไม่ละทางกลับบ้านเรามันผ่านทางนั้นพอด
เอีอ
จริงๆเราต้องไปร้านไอ้ห้องซ้อมเต้นทุกครั้งที่ผ่านเหรอ
มันผ่านบ้านเราบ่อยไงครับแล้วก็แวะส่งบ้างอะไร
ใกล้กัน
อ่า
บ้าง
ผ่านทุกครั้งตอนที่มีเก่งหรือว่าผ่านทุกครั้งตอนที่
ตอนที่เขามีซ้อมเราก็เลยผ่านบ้านเราเลยผ่านตรงนั้น
เดี๋ยวนะตอนที่เขามีซ้อมเราก็เลยผ่าน
อ่าแล้วเป็นยัง
แปลว่าตั้งใจผ่านนะ
แป๊บนึงน้ำปิงน้ำปิงต้องเรียบเรียงคำใหม่ลูก
ทุกครั้งที่เขาซ้อมเนี่ยบ้านเรามันจะต้องผ่านตรงนั้นครับ
อ่
อ๋อแล้วถ้าเกิด
แล้วถ้าเขา
า
ใช่
ไม่ซ้อมเราจะไปผ่านตรงไหนอะลูก
เราก็ผ่านตรงอื่นได้
เออ
ก็คือตั้งใจจะผ่านนั่นแหละ
<laughs>
เออ
ก็ไปด้วยกันมันก็
ไปด้วยกัน
เอาไปด้วยกันแล้วเหรอ
ไปได้ไกลไงครับ
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เออไปด้วยกัน
แต่
ฮะ
อ๋อทางอ๋อทางเดียวกันประหยัดน้ำมันอ่า
ประหยัดน้ำมันเนี่ยน้ำมัน
อ่าประหยัดน้ำมัน
อ่ะเป็นไงบ้างพอดูเขาเต้นแล้วเป็นไงบ้างอเล็กคิมสำหรับเราในมุมน้ำปิง
เป็นไงเป็นไงครับ
ในมุมของน้ำปิงก็จริงๆอเล็กคิมเขาเต้นดีมาตั้งแต่เกิดอยู่แล้วครับใช่แล้วก็
โอ้ย แล้วเก่งคาริสอะลูก
คือมันมีความ relate อยู่แล้วในในส่วนที่เขาเรียกว่า เขาเป็น main dance ของ gen สามเหมือนกันดูมันดิ gen สาม แล้วก็ในคอนเสิร์ตเขมจิรา
อ่ะ
มึงเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
โอ
ใช้
โอ้
่
เป็น main dance ใน gen สามแล้วในวงผู้ใหญ่เขาเป็นได้มาตอนนี้นะวันเนี้ย
ใช่ครับ ในวงผู้ใหญ่เขาก็ค่อนข้างเป็นแนวหน้าในการเต้นนะฮะใช่
อ่า
ลายเต้นเขามันจะไม่ค่อยเหมือนคนปกติเท่าไหร่
อืม
คือเรียกได้ว่ามีความโดดเด่น
เออ
อ๋อ
กว่า
เอกลักษณ์
โดดเด่นโดดเด่น
คนอื่นเอกลักษณ์เอออะ
เอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใคร
หรือว่าหรือว่าโดดออกมาจากเพื่อนเลย
ความโดด
โดดออกมาจากคนอื่น
เออ
โดดออกมาจากฝูงชน
เออ
คือถ้าเป็นคนที่เต้นทุกคน
คือถ้าไม่ซ้ำจำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
เขาเรียกเขาเรียกว่า charming
อ่
charming
จบสวยจบสวย
า โอเค
เบรกเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไก่แบบนี้ เอ อ
โอเคไหม
อ่ะ ยังไงวันวันวันรอบเพจจะไปด้วยกันไหม
ชวนเขาย่างชวนเขาไปดูแล้ว
ก็รอเขาชวนอยู
อ่าไม่ชวน่น้อง
เอาไม่ชวนเหรอลูก
อ่ะชวนชวนเรามีเรามีบัตรเรามีบัตรเรามีบัตรเราชวนก็ดิ
ผมพี่มีบัตรไปกับพี่ได้
เออ
ก็
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปรับเลยฮะ
ซึ่งผ่านห้องซ้อมเต้น
เออซ้อมเต้นเสร็จแล้วฮะใช่
ไม่ทา ทางไปทางไปรอบพรีเมียร์มันอาจจะผ่านบ้านไงครับ
อ๋อ
อ่า
อาจจะ
เอาผ่านนะบ้านน้ำปิงพอดี
บ้านเธออยู่ไหน บ้านเธออยู่ไหน
อาจจะผ่านบ้านก็แวะได้แวะได้คนกันเองทางการประห้ยัดน้ำมันนะครับ
แวะได้แวะได
วันนี้เติมปุ่งวันนี้เติมปุ่งครบยังคะเพราะว่าไม่ได้เจอนาน
ขอบคุณค่ะ
เติมเติมผงแล้วครับผม
มาอ่ะ อาเกน้ำปิงกล้องนี้นะครับลูก
ขอบคุณครับ
กล้องนี้นะครับหนึ่งสอง โอเคค่ะ
กล้องนี้ต่อนะคะสองคนครับมาครับหนึ่งสองสาม อ่ะน้ำปิงน้ำปิงลูก
อ่ะแป๊บนึงค่ะกล้องพี่มีความสุขมีความสุขอ่ะแป๊บนึงค่ะกดผิดอ่ะกดผิดอ่ะ อ่ะเปลี่ยน